โอ้
แต่กูเป็นนักวิจัย
เฮ้ยปืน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  impostor ท่านี้ผมก็เป็น impostor แล้ว
แล้วผมอยากให้ Insurgency ชนะผมอยากให้คลาสดีหนีได้
โอ้ในร่วมมือไหมล่ะ สวัสดีครับ
ไงว่าไงด็อกเตอร์
เออกันสีไหนครับผม
ผมขอไปด้วยได้ไหม
โอ้ถอยเลยครับผม ชิบหายแล้ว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  ชิบหายชิบชิบชิบ ชิบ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 เจอกันแล้วสิ
Attention all personnel. The light containment zone decontamination process will occur in T minus fifteen minutes.
เป็นงานดีงานดีวะ
All biological substances must be removed in order to avoid destruction.
เร็วเร็วรีบอัพ เลย รีบอัพเร็วรีบอัพเร็ว
up up เลยคุณผม up เสร็จแล้ว
ทำไมกูไปฆ่ามันวะ เออเอาเอาตัวรอดก่อน ไปเนาะ โอเค เออดีว่ะให้ให้นี่ไปด้วยกระสุนปืน โอ้กูรู้แล้วตัวอะไร เนาะ ไม่ใช่ไม่ใช่ของที่ต้องการ
อยากได้โค้กอ่ะ เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ไม่ไม่มีปืนไม่มีปืนเราไปด้วยกันได้ไหม
ได้ครับ
ไปไปกันคุณนำหน้าเลย
ได้เลยครับ อุตส่าห์ใจดีเนี่ยใจดีเออร่างใจดี นำมาเมื่อไหร่กูยิงมึงแน่
ไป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 
แล้วต้องรอดไปด้วยกัน
ใช่เราจะรอดไปด้วยกัน เอ้ยอันนี้คุณเอาไปเอาไปผมฮะ
โอ้โอ้น้ำใจดีงามกูไม่อยากฆ่ากูไม่อยากฆ่ามันกูไม่อยากฆ่ามัน ผมมีลางสังหรณ์ใจ
เราสังหรณ์ว่าอะไรเหรอ
ว่ามันมีกล้องกับ
เฮ้ย
หุ้ยตกใจเก็ตไป
ไปไปไป
<laughs> สักเวสีไปละ ผมว่าเรารีบไปดีกว่า
ใช่ใช่ก่อนอื่นเลยนะคุณต้องไปหาปืนแล้วมาจับผมก่อน
อะไรวะ
ใช่ทางทางพวกเราคงไม่ต้อง
โอ้โอ้เฮ้ยคุณไม่เป็นไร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 คุณอยู่นิ่งๆจับมาจับนะจับนะจับจับจับ
เอาหมอ เออ
โอเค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 
คุณต้องไปเป็น เอ็ม ที เอฟ เข้าใจไหม
เออ
เอ่ออะไรวะนั่นน่ะ ซัมเบิงดิ โอ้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 หาที่แอบแล้ว โคลาโคลา คือประเด็นนะ กระสำกามองมองเห็นได้หนึ่งแต่สามถ้าไปมองมันมันจะหยุดมันแสดงว่ามันมันโอ้ยตายสิมีแต่ตัวที่มองมาใช้งานไม่ได้เลยแฟลชกันเน็ตอย่าให้ศูนย์เจ็ดเก้ามันเห็นนะ เอ้ยอย่าเก็บแฟลชกันเน็ตเอาไว้เอาชีวิตรอดได้โอเค นี่เปิด เปิดนี่ไว้
Gas scan begun. Estimated time in ten seconds.
เฮ้ยคุณยังมีชีวิตรอด หรือเปล่า
คุณเงียบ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 หมา หมา
Gas scan complete.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมผมจุกไง
Three humans detected. Three S C Ps detected.
โอ้เหลือเหลือพวกเรา ห้าร้อยห้าร้อยบาท โอเคกดกดกดตอนนี้ก็ไปฟาร์มก่อน อุ้ยมันมาแล้ว ทิ้งปืนเลยไร้ประโยชน์ นี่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  หาของหาของหาของ ตอนนี้เราต้องฟาร์มก่อน เอาชีวิตรอด ฟาร์มหาของเราไว้เอาไว้หนี ห้าร้อย เอส ซี พี ห้าร้อยยาครอบจักรวาล อะไรวะ เอ้า ไฟฉายขยายเฉพาะส่วน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมดูนี่ก่อน โอเค อ่ะ ไปดีต่อ
Mobile Task Force Unit Epsilon eleven, designated Golf eighteen, has entered the facility. All remaining personnel are advised to proceed with standard evacuation protocols
พอจุกได้อยู่ พอจุกได้อยู่
until an M T F squad reaches your destination. Awaiting recontainment of three S C P subjects.
ไม่มีเลย ของมันไม่มีแล้วเหรอ ขออัปเกรดก่อน เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวผมต้องขอเวลาอัปเกรดเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับ อาจจะใช้เวลาสักพักหน่อย เดี๋ยวก็ดูดูผมไปแล้วกัน โอเค แปดดูยังวะ ดูแล้ว ห้องอาวุธอยู่ไหนวะ อ๋อเนี่ย พวกนี้ก่อน เอ้า อยู่ๆก็เจ็บแบบไม่มีสาเหตุ
Danger. Light containment zone overall decontamination in T minus five minutes.
ใส่ไป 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 พูดเลยว่าผมมียาเยอะมาก เพราะฉะนั้นผมไม่กลัว แล้วขอเก็บ โอเค พอละ
Gases scan begun. Estimated time in Ten seconds. Cassie scan complete. Eleven humans detected. Three S C Ps detected.
โอเค คนยังรอดอยู่ แล้วเราขออัพอีกอันหนึงก่อน ยังยังไม่ได้นี่ของที่ต้องการ เราปรับเป็นเราเอาระบบปรับเป็นนี่ก่อน เหลือเวลาอยู่ ค่อยไปค่อยไป มีคนโดนแบนแย่จังเลย คือสิ่งที่ผมอยากคือ scp สอง สองศูนย์เจ็ด นะครับ เป็นเป๊ปซี่เพิ่มความเร็วให้ตัวเอง ยิ่งเราดื่มเรายิ่งเร็วขึ้น เอาไว้สำหรับเป็น กรณีการ หนี แต่ข้อเสียก็คือมันจะแลกกับเลือดของเรา เพราะฉะนั้นเองในการที่เราใช้อันนี้ได้ เราต้องมีกล่องพยาบาล เพียงพอที่จะ ใช้กับการรักษาเลือด ผมก็อัพอยู่ ซึ่งมันมีโอกาส drop น้อย แต่ก็ดูไปแล้วกันเนาะ โอเคครับไม่ drop อีกละนั้นเราไม่เป็นไร ไป เราสองคนก็เอาละ อันนี้ก็ พอละ เอาละ เราไปดูลุยกันดีกว่า ตอนนี้เราก็วิ่งเร็วกว่ามันละ เอาไว้หนี ใช้กับสองร้อย คือสายที่ผมเล่นคือสายสายหนีล้วนๆครับ เราไม่สู้ครับ สายสายหนีล้วนๆครับ เจออะไรก็หนีครับ เราต้องดูกล่องพยาบาลว่าเราเพียงพอไหม วงพร้อมอะไรพร้อม boost speed เก็บของ boost speed ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้โดน หนีก่อน ปิดไฟกูดิ ปิดไฟกูดิ กดลิฟต์กดลิฟต์ run away run ก่อน
เจอหมอเจอหมอ หมอ หมอไปก่อน
โอเฮดโอเฮดเปิดหรือยัง เปิดโอเฮดเปิดหรือยัง
ไปเลยหมอไปเลย เร็วหมอ หมอไป ถอด
เออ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  เคออสเหรอ
ต่อสู้ทั้งหมดได้มั้ย
เชี่ยแล้ว เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว เชียร์เลยแล้วเราต้องกลับไปตั้งหลักเราต้องกลับไปตั้งหลัก เราต้องกลับไปตั้งหลักก่อน แบบนี้ไม่แบบนี้ไม่ได้นะแบบนี้ไอ้เคออสเกิดมันฆ่าผม ต้องตั้งหลักก่อน เก็บกล่องแล้วตูนเสบียงให้พร้อมตั้งโอ้เชีย
Light containment zone is locked down and ready for decontamination. The removal of organic substances has now begun.
เน้นจูกเว้ย ชิบหายแล้ว จูกเข้ามันไกล จูกเข้ามันไกล
Cassie scan begun.
จูกเข้ามันไกล
Estimated time in ten seconds.
อ๋อขากระสุน กระตุกด้วย
Cassie scan complete. eleven humans detected.
เฮ้ยเก็บก่อนเก็บพยาบาล
three S C Ps detected.
เดี๋ยวผมต้องหาทางออกก่อน ตอนนี้เก็บกล่องพยาบาลไปด้วย กลับดิ เก็บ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 โอเค ต้องเก็บไอ้พวกของพยาบาลเยอะๆเอาไว้ตุน ผมวนไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย เชียร์แล้ว เชียร์แล้ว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  เชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์ ไปได้ โอ้ย ตื่นเต้น โคตรมัน อันล็อกประตู ผมจะไม่ไปเกิดจนกว่าเคมเอฟจะเกิดก่อน ถ้าผมไปเกิดผมหมดยาแน่นอน ยาหมด เพราะฉะนั้นจุกก่อน จุกเอาไว้เอาชีวิต โอ้โหเขี้ยมันดักใครวะ เสื้อเขียวชื่อเสื้อน้ำเงินเอ้ยโอ้โห
ออกเปล่า
ไม่ออกไม่ออก
ทำไมอ่ะ
ไอเอเดฟไม่ไอเคออสเกิดเดี๋ยวผมไม่อยากอันนี้ไงรอเอเดฟเกิดก่อนเดี๋ยวผมจุก ผมไอ้นี่เยอะผมแดกโคล่าเยอะ
โอเคเข้าใจได้ มีอะโอเคไม่ผมไม่มีแล้ว
ผมผมผมตุนเยอะผมตุนเยอะไม่เป็นไรผมตุนเยอะ
มึงต้อง ยากูเหลือห่อเดียวไง
เออ ผมมันเหลือหอนเดียวแต่เพราะว่าผมมีเม็ดเยอะเออลูกอมเยอะมากเลย
นึกออกมาสนใจแบ่งปะ
ใช่ใช่ เออได้คุณเอาสีอะไรผมมีสีม่วงสีสีแดง
กูจะเอาสีกูเอาสีม่วงมาสีม่วง
สี อ่าโอเคไป
มีไหมมีอะไรอีกปะหรือมีแค่นั้นแหละ
มีแค่นั้นแหละ
โอเค
ที่เหลือผมก็มีไมโครอีกอันหนึ่ง
ไมโครตึงๆเลยนะ
โอ้กระตกกระตก
ไมโครเต็มเลยเนี่ย กูรอไอ้อาร์ตอยู่
ฮะ
ไอ้ไอ้ help me อ่ะคนนั้นมันชอบเปลี่ยนสายอาชีพ
อ๋อเหรอ
มันชอบทรยศสถาบันมันชอบมากับคาร์ดีแล้วก็ เปลี่ยนเป็น Chaos อ่ะกูรอมันอยู่ไปกูเฝ้ายาม
<laughs>
กูกูไม่รู้นะมันตายยังจริงๆกูว่ามันอาจจะตายแล้วก็ได้แต่กูว่ากูไม่เชื่อว่ามัน
ผม
กูรอไอ้อาร์ตอยู่อ่ะ ไอ้อาร์ตมัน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 ตายยังวะ
ดักไว้ดักไว้ เชื่อไหมมันเดี๋ยวมันเรียกมา
ทำไมอ่ะ
ทำไมมา โอ้น่ากลัวจังเลยอ่ะ คอมอยู่อยู่ภาพดับไหมคอม <laughs>
โอ้ยรู้โอเคเข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
โอเคลาก่อนทุกคน
บ๊ายบาย
วิ่งต่อ โอ้โหกูเจอดิเสือป่าจระเข้ อ่า
Cassie scan begun. Estimated time in ten.